สวัสดีครับ กินเที่ยวนายโตวันนี้นะครับ ผมก็จะมาทำสปาเกตตี้ Carbonara นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขั้นตอนการทำกันเลยครับ
เล็กๆเรียวๆน่ารัก
โอเคครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มขั้นตอนวิธีการทำสปาเกตตี้นะครับ ก่อนอื่นผมก็จะต้องต้มเส้นสปาเกตตี้ก่อนนะครับ ไม่ใช่เสียงน้ำเดือดนะครับ
เท่านี้แหละ
โอเค วันนี้ผมก็
ต้องรอน้ำเดือด
รอก่อนนะฮะ
ใส่เกลือ
โอเคใส่เกลือนะครับ ตอนนี้ผมก็มีเชฟ มาจากโรงแรมนะครับ มาทำให้กินนะครับ
รอเดือดก่อนครับ
อืม
ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ เริ่มขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่น้ำมันมะกอก
ไม่ต้องรออีก
โอเคนะครับรออีกครู่หนึ่งนะครับ เส้นมันกำลังเริ่ม จะนุ่มแล้ว ตอนนี้เส้นก็สุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลงมือทำขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ตอนนี้เส้นก็อยู่ในจานเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ตอนนี้รอกระทะร้อนก่อนนะครับ ก็จะใส่ น้ำซอสนะครับ ไม่เป็นไรครับ มัน เป็นการผิดพลาดทางเทคนิคได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ต้องรอมันอุ่นสักพักนึงนะครับ เดี๋ยวเราค่อย ใส่เส้นลงไปนะครับ ช่วงนี้ก็คนๆไปก่อน น้ำซอสก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาโรยเกลือลงสักนิดนึงนะครับ เพิ่มรสชาตินะครับแล้วก็ พริกไทยนะครับ แล้วก็คนๆ ตอนนี้เริ่ม น้ำซอสเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็จะเอาน้ำซอสนะครับมาราดใส่กับเส้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยชีสนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสปาเกตตี้ ชีส Carbonara ชิมดูก่อนนะครับว่าจะอร่อยหรือเปล่านะครับ ยืดครับยืด อร่อยมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมไปกินหิวแล้วครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ